สวัสดีครับ OSP 9951 ครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ TOYO TIRES RACINGCAR THAILAND 2023 สนามที่ 6 ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายในฤดูกาลครับ 2 รุ่นการแข่งขันครับในรุ่นของ Isuzu One Make Race 3.0 แล้วก็ในรุ่นของ F1N F3 F3S ครับ <laughs> มาดูปิกอัพล้วนๆกันก่อนครับ Isuzu One Make Race นี่สมอมาปะเค โอ้โห แล้วก็ธนพลทูเจริญผลสุรชัยเพ็งพอง สัญญาพลเยี่ยมเสือสิงห์กระทิงนัดมาอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมไอตาแดงครับสัญญาณไฟแดงดับนี่ rolling start ก็ปรับขึ้นมาสัญญาพลเยี่ยมใช้รถหมายเลข0เข้าไอตาแดงโอ้โหเปิดเกมขึ้นสวยจริงๆสัญญาพลเยี่ยมจากชลบุรีครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข71ครับณัฐพงษ์เหลาคม เบียดติดเข้ามาเบียดติดเข้ามาโดยมีหมายเลข9สัมมอมะปะเคจากบุรีรัมย์ครับตามมาเป็นอันดับที่3ครับที่1ไม่ใช่ที่1ครับเจ้าเบสครับเจ้าเบสธนพลชูเจริญผลครับ ในเลสวันอาทิตย์นี่ใช้ reverse grid นะครับวันเสาร์นี่ใครได้ที่1ต้องอยู่ที่5ใครได้ที่2นี่ไปอยู่ที่4ใครอยู่ที่5ขึ้นมาอยู่ที่1ครับใช้ reverse grid เพราะนั้นธนพลชูเจริญผลกลับไปอยู่ที่5นะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูเจ้าเบสครับเทเบสเทอร์โบยามจากสมุทรสาคร ตอนนี้สตาร์ทอยู่อันดับที่5ขึ้นมาแล้วเท่าแก่น้อยเท่าแก่น้อย ธนพลชูเจริญผลครับสตาร์ทที่5วันเสาร์นี่เข้าที่1วันอาทิตย์ต้องไปสตาร์ทอันดับที่5ครับ reverse grid ครับ สมอมะปะเคตอนนี้เจ้าเบสเบียดสมอมะปะเคเข้าไปแล้วตอนนี้โอ้โห โอ้ไม่ยากไม่ง่ายครับเบสเทอร์โบยามไม่ง่ายครับที่จะผ่านสมอมะปะเคหรือไซมอนไปได้เนี่ยโอ้เขาคงยากมาทีเดียวเสือสิงห์กลินครับมารวมอยู่ตรงนี้ครับกลุ่มใหญ่นี่ครับโอ้โหฝีมือไม้ลายมือไม่มีใครยอมใครเลยโอ้โหบอกแล้วใครพลาดใครโดนใครพลาดใครโดนแทงขวาขึ้นมาสมอไซมอนโดนไหมโดนไหมไซมอนยอมไหมไซมอนไม่ยอมครับเป็น racing line ของไซมอนหมายเลข9ครับต่อเบสออกขวาเข้ามา แล้วยังไปติดหมายเลข71ณัฐพลเหลาคมณัฐพงษ์เหลาคมคันแดงๆคันนี้นี่โอ้โห เบสแทงซ้ายขึ้นมา racing line ตัวนี้ของไซมอนครับไซมอนยิงยาวเข้ามาเข้า100 R เจ้าเบสดูติดเข้ามาติดเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ100 R ยิงยาวเข้ามา แล้วก็สัญญาพลเยี่ยมครับดีดนี้ออกมาทายบอกไปแล้วเขาไม่เล่นด้วยข้างหลังก็4คันนี่มันเสือลายทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้ย <laughs> ยังไงไซมอนเอาอยู่ไหมเจ้าของโรงแรมใหญ่ที่สมุทรบุรีรัมย์ไหวไหมยังไหวอยู่เบสเบียดเข้าไปทีหนึ่งครับตอนนี้นี่โอ้โหสนุกจริงๆครับท่านผู้ชมเข้าทางตรงเข้าทางตรงขึ้นมาโดยมีณัฐพงษ์เหลาคมอยู่ตรงหัวครับณัฐพงษ์นี่เบสกับไซมอนครับคู่นี้ ถูกคู่จริงๆครับท่านผู้ชม ณัฐพงษ์เหลาคมบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยข้างหลังมาอย่างนี้นี่ต้องหนีครับต้องหนีครับสุดทางตรงคืนเขาอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ตรงนี้ครับไซมอนต้องกาดขวาติดปิดขวาให้แน่นครับถ้าปิดเปิดซ้ายนี่โดนปิดขวาไว้ปิดขวาไว้ขวาขวาไว้ตรงอยู่เธอหลังเขานี่ยังไงถูกต้องเบสไม่ได้ครับสับขาลองนิดนึงยิงยาว100 R ยิงยาวๆไหมครับตอนนี้โอ้โหรถมันเท่ากันจริงๆครับ 3,000 ซีซีของอีซูนี่มันแรงจริงๆครับ โอ้โห เบสยิงยาวออกมาอีกทีหนึ่งณัฐพงษ์เหลาคมบอกอู้ยข้างหลังมาสองลำโอ้โหมองกระจกหลังนี่ยังไงวะเอายังไงดีวะความกดดันตอนนี้อยู่ที่หมายเลข71ครับณัฐพงษ์เหลาคมครับผู้ชม คนที่เล่นสนุกก็คือหมายเลข1ธนพลชูเจริญผลครับสนุกครับไล่สองคันข้างหน้านี่โอ้โหแต่โดนหามโดนหามนี่คือหมายเลข9ไซมอนครับสมองมาบะเคโอ้โหได้หน้าพะวงดูหน้าเจอหลังเจอหลังเจอหน้าโอ้โห เอาละร้อยมีหมายเลข89สุชัยเพ็งผ่องไม้คันเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha R15.
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัปลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย Wax One Go Engine Protection Costing รักษาเครื่องยนต์ดูให้ใหม่เงางาม ทำได้เองที่บ้านด้วย Wax One กลับมาชมกันต่อครับเบสไม่ยอมเบสไม่ยอมในขณะที่ไซมอนก็ไม่ยอมมันก็อย่าลืมสับตะไคร้ให้ยงด้วยปิ๊งปิ๊งปิ๊งโอ้โหไซมอนใน racing line นี่แม่นจริงๆครับอ่านขาดจริงๆ เบสที่พยายามหลายทีครับสีสับขาหลอกแทงซ้ายแทงขวาไซมอนไม่หลงกลครับไม่หลงกลจริงๆไม่หลงกลครับตอนนี้อยู่หลังเขานี่ต้องปิดขวาให้แน่นเลยครับไซมอนต้องปิดขวาให้แน่นเบสออกซ้ายครับเบสกะยิงยาวตรงนี้ครับยิงยาวตรงนี้ครับไซมอนลูกเก่าครับโอ้โห เปิดคันเร่งออกไป ยาวออกไปนี่ครับณัฐพงษ์เหลาคม มองกระจกหลังบอกโอ้ยข้างหลังเขาเล่นอะไรกันไม่รู้ไม่รู้ โอ้โหเบสเดือยเลยครับโดนไซมอนกับดอกนี้เข้าไปนี่มวยมันรู้ทางกันมวยมันรู้ทางครับโอ้โหเท่าแก่น้อยเบสเอ้ยไม่ได้ง่ายแต่แล้วครับอาจารย์อย่างไซมอนเมืองบุรีรัมย์นี่ความเก่าของเขาไม่ธรรมดาแทงซ้ายขึ้นมาแทงซ้ายขึ้นแทงซ้ายขึ้นมาขวาดิทำไมขวาดิไม่ได้เอ้ยมีกระแทง ยังไม่เป็นไรอยากบอกไอ้น้องอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาโอ้โห อย่างนี้เขาเรียกปิดการ์ดใส่หมวกกันน็อกการ์ดแน่นเลยครับสำหรับไซมอนครับเบสหมดเอายังไงเอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่ไม่มากินกะกินตรงนี้ครับกะกินตรงนี้ครับเหยียดขวาแล้วก็ไปชิงยูเทิร์นหลังเขาแม่ไซมอนรู้ทางรู้ทางรู้ทางบอกไอ้น้องอย่าขึ้นมา <laughs> เฮ้ยมวยมันรู้ทางกันครับท่านผู้ชมครับเอาใหม่โอเบสถอยออกมานิดหนึ่งครับถอยมาตั้งหลักนิดหนึ่งเอายังไงดีวะหลายรอบเลยหลายรอบแล้วแข่งกัน10 รอบสนามครับท่านผู้ชมในรุ่นนี้โอ้โหนี่สัญญาพลเยี่ยมครับสัญญาพลเยี่ยมผู้นำ ไม่ยุ่งกับใครรถสวยครับแล้วรอบสุดท้ายด้วยสัญญาพลเยี่ยมรอบสุดท้ายเอาและไซมอนแทงขวาขึ้นมากินตรงนี้ครับโอ้โห ณัฐพงษ์เหลาคมพลาดจริงๆครับตรงนี้ <laughs> โอ้โหเก๋ามากครับไซมอนนี่สมองมาประเค เห็นไหมบอกแล้วครับมวยมันเก๋าจริงๆ <coughs> ทำให้ณัฐพงษ์เหลาคมตกไปอยู่ที่3ครับไซมอนขึ้นมาอยู่อันดับที่2ครับเจ้าเบสโทบุยามครับมาอันดับที่4ครับตอนนี้รับธงหมากรุกคันแรกครับสัญญาพลเยี่ยม นี่ครับและตามมาด้วยสมอมาบะเคอันดับที่2ที่3หมายเลข71ครับณัฐพงษ์เหลาคมที่4เป็นของทัตนพลชูเจริญผลและที่5นี่ครับเป็นของ89สุรชัยเพ็งผ่องครับเรียบร้อยครับนี่คืออีซูวันเมกเลส 3,000 ซีซีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want, what I wanna do it. Call it a power or call it a gift.
เบรก อย่างมั่นใจใช้ Run Stop
I call it persistence or driving some wit.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเบรกพิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย ครับมาชมกันต่อครับผู้ชมครับ F1S F3 ครับรุ่นนี้ มีทั้งหมดนี่11 คันด้วยกันครับคันนี้ไม่เกี่ยวไว้ไม่เกี่ยวไว้เขาไม่ได้แข่งครับไว้เป็นพรีเซนเตอร์ครับ <laughs> ธนเดชดีโอ้หมายเลข18นี่อาสแรมครับหมายเลข18ทัพแข่งต่างชาติแอสแรมครับในรุ่นของ F1N โอ้ยไว้เอาปล่อยแบบ rolling ทันครับโอ้ยตัวเจ็บตัวติงคือรถหมายเลข100หมายเลขเจ๊แป๊บครับธเนศชูเชิดครับตอนนี้ ผู้นำดีดออกมาประจำฝูงนี่รถหมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลข141ครับ414ครับ <laughs> ธรรมพันธ์แสนงามครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงตามมาด้วยรถหมายเลข9ตีภพสิริปุล นี่ครับ11คันครับ11คันรุ่นนี้ รู้สึกจะเป็น Honda ล้วนๆเลยครับรถนี่ <laughs> โอ้โห87อีกคันหนึ่งครับธีรศักดิ์วรรณธนาสินครับในรุ่นของ F3 นี่ครับ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9เรียงกันมาเลยครับตอนนี้แข่งทั้งหมดนี่8รอบสนามของสนามพิรัชกิจพัทยาความยาวอยู่ที่2กิโลกับ400กับอีก1เมตรครับโอ้โหความมันครับดูรถมันๆนี่ต้องดูที่สนามพีระสกิจพัทยาครับโอ้โหทุกช็อตครับทุกช็อตทุกโค้งครับมีลุ้นมีเสียวทุกโค้งครับ อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาเลยทีเดียว หมายเลข9นี่คู่นี้หมายเลข9ยาวขึ้นมายาวขึ้นมาตีพบยิงยาวได้ไหมได้ครับถึงนำเป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้คณพันธ์นี่ตกไปอยู่อันดับที่2ครับธเนศตามมาเป็นอันดับที่3 1กับ2คันนี้คันที่2ครับโอ้141โอ้ยตายแล้วธนพันธ์ เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาแก้คืนได้แก้คืนได้ <laughs> สอดโซ่สอดโซ่ <laughs> เดี๋ยวเอาไปคล้องใครสอดโซ่ของหมายเลข9ตีภพสิริบุญ หมายเลข100ครับมาแล้วไกลๆมานู่น แต่เนี่ยชูเชิดคะแนนสะสมของเขาตัวนี้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับอย่าลืมสับตะไคร้ให้นายกด้วยครับปิ๊ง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 ขอบพระคุณขอบพระคุณกับแทบตักเลยนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยครับแล้วก็ World of Speed 9951 แล้วก็ Facebook ของนายงเองครับชาลวียงแล้วก็ World of Speed Channel มาคลายกรุ๊ปอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ เอามาดูเกมกันต่อครับมาดูเกมกันต่อยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดยังแบ่งออกไป2กลุ่มแล้วตอนนี้กลุ่มละ3คัน96นี่พีรพลวงศ์วานิชครับตอนนี้อยู่อันดับที่5 <laughs> โอ้ยกำลังหนีการไล่ล่าของอัสแลมนักแข่งต่างชาติครับลุงมัดอัสแลมนี่ท่านเรียกคุณลุงเลยครับโอ้ตัวสูงยาวเข่าดีเลยทีเดียวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเดี่ยมมุมไหนก็โดน NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเดี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด NMAX เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย President Black One SC Waterless Wash and Wax สเปรย์ล้างรถพร้อมเคลือบแห้งเร็ว ครับมาชมกันต่อครับเล็งมาแล้วครับ78โอภาสคงทน อยู่อันดับที่6ครับโอภาสคงทนตอนนี้นี่ลุงแอสรัมนี่ <laughs> โอ้โหจะใช้โตต้าสบายสบายปกติแล้วถ้าแข่งต่างชาติเนี่ยจะใช้รถยุโรปเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นกติกามันมีอยู่ครับ <laughs> นี่ก็ขับหน้าครับรุ่นนี้ขับหน้าครับ เฮ้ย96พีรพลวงศ์วานิชครับ ยังอยู่อันดับที่5แล้วตามมาด้วยอันดับที่6คืออันดับที่7ครับ78โอภาสคงทนครับ ยังอยู่ที่4 5 6ครับตอนนี้4 5 6 4 5 6 1 2 3เข้าไปแล้วครับกูก็ไปไกลๆแล้วครับตอนนี้ รีมานี่แล้วมานี่แล้วครับหมายเลข25 25ครับ35ดีครับหมายเลข5กิตินันโชบัว โอ้อยู่ข้างหลังหันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังโอ้โห35นี่อยู่อันดับที่9เลยครับรถนี่ Honda สีแสบแสบลูกกระตาเลยครับ <laughs> ผมบอกผมเอาสบายสบายอยู่เรื่องของ F1N ครับในรุ่นนี้อยู่อันดับที่4นะครับแต่ overall อยู่อันดับที่9หมายเลข9ตีภพนี่คือผู้นำมาจากฝูงนี่หมายเลข9ขึ้นนำมาจากฝูงตีภพสิริปุล ยังนำเป็นผู้นำแล้วตามมาด้วยหมายเลข414ครับคณพันธ์ แว็กซี่แว็กซี่ ยังไงหมายเลข18อ้าวเบียดเข้าไปพีรพลวรณธนาสินนี่ ยังอยู่อันดับที่5อาร์สแลมนี่ก็พยายามจะเอาอันดับที่5ขึ้นมาเบียดติดขึ้นมาอีกคันหนึ่ง หมายเลข9นี่คือผู้นำและรอบสุดท้ายด้วยรอบสุดท้ายของรถหมายเลข9คันนี้ครับ ไปสบายสบายไม่มีแรงกดดันครับธเนศเชื้อชั่วชูเชิดนี่อยู่อันดับที่3ไล่ไม่เข้าจริงๆธเนศนี่ถือว่าคะแนนสะสมของเขาไม่เข้าไปแลกแล้วครับคะแนนของเขาอยู่อันดับที่1เลยครับในรุ่นนี้นี่ เอาหมายเลข87ธีรศักดิ์วันธนาสินครับวันธนาสินนี่ ก็ขยับขึ้นมาอยู่ยังอยู่อันดับที่4เหมือนเดิมนี่รับธงหมากรุกครับคันนี้ตีภพสิริปุลเรียบร้อย รับธงหมากรุกไปคันแรกแล้วตามมาด้วย414คันนี้คันสีแดงๆซอโซ่ที่โดนสอยไปครับอยู่อันดับที่2แล้วก็หมายเลขเจ๊แปะหมายเลข100นี่ธเนศชูเชิญอันดับที่3ธีรศักดิ์วันธนาสินหมายเลข87อันดับที่4และอันดับที่5เป็นของวีรพลวงศ์มาริอันดับที่5เรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ F1 NF 3และ 3S ครับต้องขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ Honda โชคอัพของคนไทยโชคอัพ YSS แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันซอฟครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนายงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ